เราอุตส่าห์
เออ
เอาคนเดียวไม่ไหว
ว้าวใกล้หลาย
โอ้นี่นะคะ
โอ้ดีใจด้วยค่ะ
จริงครับหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ดครับ
โผล่แต่มือก็เอา
ครับมันเกิดลุงพลด้วยนี่ครับหนึ่งเจ็ดถูกจริงๆ
ซูมเอาก็ได้ซูมเอาก็ได้
นี่นะคะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ
อย่าไปใกล้ลุงครับอย่าไป
อย่าไปใกล้ลุงซูมเอาเออให้ห่างสองเมตร
ครับ
นี่นะคะ
หกใบครับหกใบครับ
เช็ดลุงหน่อย
หกหกใบไหม
หกชุดไม่ใช่เหรอ
หกใบหกใบ
หกชุดก็เป็นสิบสอง
หกใบหกใบ
หกใบหกใบสาม
หกใบลุงบอก
สามชุด
ลุงได้หกใบนะครับลุงพล
โอ้โหถูกกันทั่วหน้าเลยนะคะ
หลังคนเดียว
ค่ะ
วันวันที่ผูกแขนก็หนึ่งเจ็ดไง
ใช่
เออใครผูกแขนปู่บอก
มีใครซื้อเลยเหรอ
ลืม
ถูกแล้วนี่ก็โดนนะ
นี่ยี่สิบใบนี่ยี่สิบใบพี่นัทยี่สิบใบเนาะ
ไหน
พี่นัทยี่สิบใบเนาะ
พี่นัทสิบใบหมอหนุ่มสามสิบใบขึ้นไปหมอหนุ่มซื้อหมอหนุ่มไม่เคยซื้อต่ำกว่าสามสิบใบ
เสียงไข่เป็นเหตุสังเกตได้นะคะนู่นลุงเป็นเศรษฐีนะคะค่ะ
เอาลุงครับนี่พี่นัทมอบให้อีกห้าหกใบ
เอาพอละค่ะ ลุงปิดบ้านแล้ว
ลงอยู่ในตู้ครับ
ให้ดูนะคะ
สามารถ
ห้องกระจกนะคะ โอ้แสดงความดีใจกับลุงนะคะ
เพียบเลย
ทำให้ยูทูบด้วยกัน
ยินดีด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะลุงพลค่ะ เอาอีก
ลุงจะเลี้ยงอะไร
ต่ออีก
ลุงบอก
ต่ออีกยังไม่จบ
อ้าวออกอีกแล้ว
เอาไปอันนี้ เอาไปทำบุญถวายพื้นศาลาดีกว่า
อ๋อครับ
จะไปขึ้นเงินแล้วก็ทำ
ลุงบอกเอาไปทำบุญถวายพื้นศาลาเนาะ
เดี๋ยวกลับ
ไว้ให้พ้นกับตัวเสร็จค่อยไปก่อนเนาะ
นะเดี๋ยวได้
อย่าอย่าไปลดปฏิทินเขา
เดี๋ยวไป
ลุงจะไปทำบุญพื้นศาลา
ลอตเตอรี่
นะคะหกใบ
ที่ถูกลอตเตอรี่นี่แหละ
วันนี้วันดีใจนะคะ
ทำพื้นศาลาจ้ะออกหลังจากกักตัวนะกักตัวเสร็จแล้วก่อนนะออกจากกักตัวก่อน
ครับหมอหนุ่มยังไม่จบเลยหมอหนุ่ม
โอ้โห มีคนถูกกันทั่วหน้าเลยนะคะ
หมอหนุ่มเยอะกว่าเขานะครับ
พ่อมาต่อยก็ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ
เยอะบอกว่าได้เดียวว่าเยอะ
ลุงลุงอยู่ด้านหลัง
จริงมั่งไม่จริงมั่งนะ
ครับไม่อันครับลุงครับผมเล่นไม่อันครับต้องไปถามลุงพลครับ
จริงนะหมอหนุ่มจะซื้อเยอะใช่จะบอกว่าเยอะ
อ๋อใช่ครับสิบเจ็ดเดือนแปดหนึ่งเก้าครับ
FC น่าจะถูกเยอะเนาะ
ข้างข้างบนมันออกแปดหกหนึ่งไปเก้าเก้าหกหนึ่งแปดหกหนึ่งเปล่า
ถูกกว่าค่อยก็สามใบเอซิ
ประมาณนี้แหละ
แล้วก็ไปได้นกอีกอะนกสาลิกาที่พี่บอกไม่ทำ
อืม
สามตัวเต็ม
จะจุดธูปได้เท่าไหร่
เออไม่แน่ใจลุง
ได้สี่ห้าค่ะ
ของใคร ของตาชาญสี่ห้า
ได้สี่ห้าค่ะ
แต่มันมันยังไม่หมด
เจ็ดสองสี่บ่
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ดเมื่อคืนค่ะ
ไม่ถูกครับคุณพนมผู้จัดการที่ไป
เมื่อเช้าของตาสี่ห้าค่ะ
bye bye ลุงพักผ่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะถูกได้โชคกันทั่วหน้าเลยนะคะ
ก็เอาง่ายๆครับ ผมฟาดซื้อเดือดแต่ผมไม่บอกใครนะสกล
มี FC บอกว่าเกินสามสิบ
ก็เอาง่ายๆอะลอตเตอรี่ในสกลมีกี่เจ้าครับ
นั่นน่ะสิไม่รู้
แล้วผมที่ผมไปแมคโคร ไปโลตัส ไปบิ๊กซี แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่พี่ว่าผมซื้อกี่เจ้าแล้วครับ แต่ไม่ให้เป็นในๆครับ
น้องนัทซื้อสามล้าน
ว่าหมอหนุ่มนี่ต้องเกิน 30ใบแน่นอน
ก็แล้วแต่ก็ให้คิดเอาเองเนาะ
ซื้อทุกร้าน
ซื้อสิบล้านหมอหนุ่มสิบล้านนะครับ ผมได้ยี่สิบห้าใบ
ครับผม ผมเป็นคนชอบลอตเตอรี่
ชื่อไอชื่อไอสตรีมบอกผมได้ยี่สิบ
ไม่ออกหนึ่งเจ็ดผมไม่เลิกผมเคยบอกไว้ไม่ออกหนึ่งเจ็ดผมไม่เลิกไม่เลิกซื้อ
นี่นะคะ ก็หมอหนุ่มก็ได้เยอะแล้วก็
มันไม่ได้ออกมา 13 ปีแล้วครับข้างล่าง 13 ปีแล้วครับ ผมผมตามมา 13 ปีแล้วปรากฏว่าคันนี้ออกแล้วครับ
ถูกกันเยอะเลยเนาะ
ผมจะได้เล่นหวยน้อยๆลงทักที รอมานานแสนนาน
บอกว่าหาซื้อไม่ได้นะหวยออกไข่ลุงพลเสียดายหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้
เพื่อลุงโอ้ยพี่ต่อก็ไม่ซื้อเนาะสักใบก็ยังดีเนาะ
พี่ต่อเป็นคริสเตียน
คริสเตียน
ค่ะ
ไข่ลุงขอบคุณไข่ลุงเขาบอก
เอาขอบคุณไข่ลุง
ครับไข่ลุงให้โชค
ลุงพลเกิดวันที่ 17 เดือน 8 คือสิงหาคม 2519
เลขท้ายตรงวันผูกแขนผูกแขนวันที่ 17ด้วย
ใช่ผูกแขนที่17นะครับ
กบไข่ลุงใช่ครับ
ไม่ได้ให้ไม่ได้
แต่งอะไรแต่งได้จริงๆนะครับ
หมอหนุ่มถูกจริงเปล่าไม่เห็นโชว์ใบหวยเลยอะโชว์น้อยอีกรอบนึง
โชว์อีกรอบ
เราจำติดตาได้สองใบอ๋อได้
นี่ครับ
นี่เราถูกจริงนะ
สองใบ
จริงครับ ผมเล่นมาอยู่แล้ว พวกคนขายลอตเตอรี่เขาจะรู้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอหนุ่ม หมอหนุ่มหมอหนุ่มขอภาพนิ่งหน่อยเอาภาพนิ่งติดลอตเตอรี่หน่อย
ดูวันที่กันเลย
งวดนี้นะครับงวดนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูแล้วตรวจสอบ
หมอหนุ่มไม่ยอมเอาออกจากถุงเลย
ไม่ออกเขารู้ว่าหมอหนุ่มเป็นคนยังไงอยู่แล้ว
หมอหนุ่มปิดปิดแฟลชก่อนได้ไหม
อ๋อโอเคโอเค
เพราะผมถ่ายมันสะท้อน
โอเคเงี้ย
นู่นอะแฟลชเออเอาโอเคเดี๋ยวขอขอชัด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 ขอหน้าตาด้วย
โอเคผม
ผมเอาคนมีโชคนะครับ
ครับ
โอเค
โอเคครับนี่นะครับ ก็สบายใจนะครับ
467ท่านนะครับ ลุงกักตัวครับมาออกมาไม่ได้อยู่กันแบบนี้
ลุงเกิดวันที่
มาหน่อยนึงนะก็ยังดีนะครับ
เดือนสิงหาคมก็คือเดือนแปด
ลุงพล อีกแล้วหนึ่งเจ็ด
สองห้าหนึ่งเก้าออกไปแล้ว
ไม่ได้ซื้อค่ะนะครับ
โอเคครับเสียดายเสียดายเนาะ
คุณสำลีบอกว่า
สิบเจ็ด
พาไข่ลุงพลออกมา
หนูนาได้17ใบ
สิบเจ็ด
โอ้โหสิบเจ็ดใบเลยเหรอ
สลีน่าได้สิบเจ็ดใบไม่ใช่หนูนานี้นะสิบเจ็ดใบ
พาพาไข่ลุงพลนะ
ดีใจด้วยนะ
ครับ
นี่นะคะ บรรยากาศก็อบอุ่นดีนะคะเพราะว่ามีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะ
FC บอกว่า FC บอกว่า อะไรนี่
มีแต่แม่ดาค่ะไม่ได้เนาะแต่แม่ดาก็ไม่เสียใจหรอกค่ะเพราะว่าแม่ดาบุญคนเรามันมาไม่พร้อมกันเนาะ
อ่าไข่ลุงพลออกมา ตัวเบ้อเร่อเลย
ก็ ผมเล่นมาสิบสามปีแล้ว
แล้วทำบุญน้อยเราก็ได้น้อยเรา
สงสัยจะไม่คุ้ม
บุญเรายังมาไม่ถึงเราก็คงรอต่อไปเนาะ
ก็บังเอิญใช้หนี้ได้แล้ว
สงสัยจะไม่คุ้มที่ซื้อไป เออ คุณรับถูกหนึ่งหกแปดออกแปดหกหนึ่ง
ดีใจกันทุกคนเลยที่บ้านลุงพลถูกหวย
โมโม
มันก็วนอยู่ในเลขเลข
ครับผม
อืม
ทะเบียนลุงพลเนี่ยนะ
ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านเนาะ
หมอหนุ่มถูกครับหมอหนุ่มเขาไม่เชื่อเขามาโม้มาดูหน่อย
หวยไม่ไปไหนเลยวนเวียนวนเวียนอยู่แถว
ดูท่านได้
อ่าอีกแล้วอยากดูอยากดูอยากดู
บ้านลุงนี่แหละค่ะ
ตอนนี้อยู่ในโหมด
อยากดู
งวดก่อนๆนั้นก็ออกบ้านเลขที่เนาะออกบ้านเลขที่
ดีใจอยู่นะคะ
เดี๋ยวก็มาออก
คนที่ดูดูไลฟ์สดในวันนั้นนะทุกคนถ้าทุกคนซื้อก็คง
วันเกิดลุง
สองหนึ่งเจ็ด
ได้นะครับ
สองหนึ่งเจ็ด
สี่ห้าสองสองหนึ่งเจ็ดงวดสิบหกมิถุนาหกสี่
คนที่ไม่ได้ก็คือคนที่ไม่ซื้อเนาะหรือว่าไม่ไม่ได้
ถูกจริงครับถูกจริงเขียนไม่ได้โม้
หาเลขไม่ได้เนาะ
สองหนึ่งเจ็ดก็มาจากเลขทะเบียนลุงพลก็มีอยู่ไง
หาลอตเตอรี่ไม่เจอ
หนึ่งสองเจ็ดวนอยู่นะอ๋อผมไม่อยากวางเรียนพี่นัทเข้าใจผมนะเพราะผมไม่อยากให้รู้กี่ใบเพราะผมเป็นคนบ้าผมอยู่แล้วเอาแค่นี้พอเอารวมผมซื้อกี่ใบ
โอ้โหคนขึ้นมาเป็นพันเลย
ได้หลายบ่สาวปาน
นี่นะ นี่เอาแค่นี้พอแล้วพี่นัท
แม่บุญถินถูกกี่ใบ
เออพี่นัทเยอะกว่า
หมอหนุ่มคุยหรือเปล่า ไม่ได้คุยครับ
สองใบ
เออเออพี่นัทก็อยาก
โอ้โห แม่บุญถินก็ถูกสองใบนะคะนี่มีคนถูกกันทั่วหน้าเลย
กำลัง
ให้ให้ทุกคนสงสัยกันไปเอง
ไปดูหวย FC ก่อน
ตกลงหมอหนุ่มจะไม่กลับกลับแล้ว กลับแล้วแพ้ทำแล้ว
ก็ หวยแล้วมันไม่มีอะไรเล่นแล้วพี่ ผมรอมาสิบสามปี
เมืองก็มีคนมา
คือถ้ามันออกหนึ่งเจ็ดเมื่อไหร่ผมก็จะไม่ค่อยเล่นหวยแล้ว
เอาคือว่าไทยบ้างหัน
ผมเคยสาบานไว้แล้วพอออกหนึ่งเจ็ดเมื่อไหร่ผมก็จะเล่นน้อยแล้ว
ไม่ได้อัดคลิปเสร็จแล้วไปไหว้ปู่กันนะ
ตามมานานแสนนานไง
จ้าจ้าจ้า
เป็นอย่างที่ประเทศไทย
ใช่มีทุกร้านผมเหมาทุกร้าน
ไปเดี๋ยวไปหาโต๊ะเดี๋ยวขายเลข
จนมาออกลุงพลวันที่สิบเจ็ดมันเกิด
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ